กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะผมขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องของกันต์งายนะผมเข้ามาแล้วก็ฝากทุกคนนะผมก็อย่าลืมช่วยกันนะผม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยนะผม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆแล้วก็หาข้อมูลสาระดีๆเกี่ยวกับเหรียญหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมมาทำคลิปให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมไปพร้อมๆกันนะผมสวัสดีทุกท่านทุกคน วันนี้ก็มีเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะผมรุ่นราชาพยัคฆ์นะครับหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมนะผม วัดทานทหารหรือห้วยด้วนนะผมอำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่คนดังสร้างนะผมเซียนพระ <coughs> อันดับต้นๆของประเทศไทยสร้างขึ้นนะครับเหรียญนี้นะครับ คนดังสร้างนะครับผม <coughs> ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับโอเค ลักษณะของกล่องก็จะเป็นกล่องสีน้ำเงินนะครับผม สีน้ำเงินแบบนี้นะครับผม แล้วก็เขียนไว้ด้านหน้าว่าราชาพยัคฆ์นะครับผม นี่นะลักษณะของกล่องก็เป็นแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม โอ้โหโอ้โหสวยมากนะครับผม ราชาพยัคฆ์นะครับผม <coughs> เนื้อทองเหลืองนะครับผมหรือว่าเนื้อทองทิพย์นั่นเองนะครับผมโอ้โหสวยมากนะครับผม นี่นะครับผมหน้าคมชัดนะครับผม สวยมากนะครับผมเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับผมลงยาแดงด้วยนะครับผม ลงยาแดงขอบเขียวนะครับผม ราชาพยัคฆ์นะครับ ลงยาแดงขอบเขียวดูหน้านะครับ ชัดเจน ดูยานะครับผมคือ ยาคุยพื้นนะครับผม ลงยาแดงคุยพื้นสวยๆโอ้โหสวยมากนะครับ ลงยาแดงคุยพื้นสวยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับโอ้โหนี่เลยครับผมโอ้โหนี่นะครับผมหน้าคมชัดนะครับผม คมชัดนะครับผมดูยานะครับ การลงยานะครับคุยพื้นนะครับผมลงยาแดงสวยๆนะครับผม ลงยาจีวรนะครับ ลงยาจีวรสวยๆนะครับผมนี่นะครับเหรียญแท้นะครับผมรับประกันเหรียญแท้นะครับผม นี่นะครับผมคุยโอ้โหดูขอบเหรียญนะครับ นี่นะครับผมขอบเหรียญนะครับโอ้โหคือสวยนะครับผมบอกตรงๆคือสวยนะครับนี่นะดูขอบเหรียญขอบเขียวนะครับผมนี่นะครับโอ้โหสวยมากนะครับผม ดูนะครับขอบนะครับ ลงยาขอบนะครับผมยาเต็มๆนะครับผม ยาไม่แตกนะครับผมยาสวยนะครับผม โอ้โหดูยาอีกทีนึงนี่ ดูคุยพื้นนะครับผมโอ้โหคุยพื้นสวยๆนะครับผม ลงยาแดงสวยๆนะครับผมคุยพื้น หน้าคมชัดนะครับผมนี่นะครับ คมชัดนะครับผมสวยงามนะครับผมนี่นะครับผมหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโม รุ่น <coughs> ราชาพยัคฆ์นะครับผมโอ้โหเดี๋ยวเรามาดูขอบตัดกันนะครับผม โอ้โห นี่นะครับขอบตัดนะครับ ตัดแบบสวยๆนะครับผมขอบตัดสวยมากนะครับผม นี่นะครับผมขอบตัดสวยๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราดูด้านหน้าเสร็จเรียบร้อยนะดูจมูกนะครับผมนี่จมูกร้อยนะครับผม จมูกไม่มีแตะนะครับผมไม่มีแตะซินไม่มีแตะอะไรเลยนะครับผมจมูกร้อย สวยๆสวยๆแบบนี้นะครับผม โอ้โหใครสนใจนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับใครสนใจเปิดไว้ที่300 บาทนะครับผม200 ถึง 300 บาทนะครับ <coughs> สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ200 ถึง 300 บาทนะครับผมเหรียญรุ่นนี้นะครับโอ้โหนี่นะครับราชาพยัคฆ์นะครับผม โอเคเราดูขอบเหรียญกันก่อนนะครับผมนี่นะครับขอบ โหนะครับขอบสวยนะครับผมนี่นะครับ ตอกโค้ดชัดเจนนะครับผมนี่เหรียญแท้นะครับผมต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับ สวยงามนะครับขอบสวยงาม เลขยันนะครับผม นี่นะครับสวยนะครับราชาพยัคฆ์นะครับผมนี่ครับ นี่นะครับเสือคาบมีดหมอนะครับสวยๆนะครับผมนี่นะครับ โอ้โหนะครับเลขโค้ด24612นะครับ24612นะครับเลขโค้ด <coughs> เลขโค้ดสวยๆนะครับ นี่นะครับผมหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ปุญญกาโมนะครับผมสวยมากนะครับ วัดทานทหารหรือวัดห้วยด้วนนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับ โอ้โห นี่นะครับตอกเลขโค้ดนะครับผมสวยๆตรงนี้นะครับตอกเลขโค้ดปอปานะครับผมน่าจะเป็นปอปานะครับถ้า ดูไม่ผิดนะครับผมน่าจะเป็นปอปานะครับ ตอกโค้ดปอปานะครับผมแล้วก็เลขโค้ดนะครับ24612นะครับผมนี่นะครับ สวยงาม ดูชัดๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับนี่นะครับโอ้โหเนื้อทองเหลืองสวยนะ สวยมากนะครับผมเนื้อเป็นเนื้อทองเหลืองสวยๆนะครับผม โอ้โหนี่ดูนะครับผมนี่ด้านหลังนะครับแล้วก็ดูด้านหน้าเหรียญนี้น่าเก็บนะครับผมสวยมากนะครับ เหรียญนี้สวยจริงๆนะครับผม เหรียญนี้น่าเก็บนะครับผม เหรียญสวยนะครับ โอ้โหลงยาเต็มๆนะครับผม ลงยาเต็มๆสวยๆนะครับพี่โอ้โห นี่ด้านหลังนะครับผม ด้านหลังสวยมากนะครับผม ด้านหลัง นี่นะครับ ด้านหน้า โอ้โห ลงยาสวยๆ นะครับผม สวยมากนะครับผม ลงยา ยาเต็มนะครับผม ยาเต็มสวยมากนะครับผม โอ้โห สวยขนาดนี้ ต้องเก็บแล้วนะครับผม ใครมีรีบเก็บนะครับผม โอเค วันนี้ก็ผม <coughs> ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผม ก็ฝากทุกคนนะครับผม ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนี้นะครับผม โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม สวยมาก เหรียญนี้ยอมรับนะครับ